ทำไมถึงมาทำร้านทองก็คือเราคลุกคลีเกี่ยวกับร้านทองเนี่ยมาตั้งแต่เด็กละ
อ่าใช่
จนกระทั่งเราเรียนจบพอเราเรียนจบเนี่ยก็เริ่มมาทำที่ร้านทองเลยเพราะว่าเราคุ้นชินด้วยตอนเด็กก็เคยช่วยนิดๆหน่อยๆ
อืม อืม อ่าใช่
พอโตมาเราเรียนจบเราก็มาเริ่มทำร้านทองเลยเริ่มตั้งแต่ศูนย์เลยก็คือตอนนั้นความรู้ก็ไม่มีเลยก็คือเริ่มจากศูนย์แล้วก็เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรหมดเลย
อืม อืม แล้วก็คณะที่เราเรียนมาเราเรียนพวกเศรษฐศาสตร์มันก็เกี่ยวพวกการเงินการตลาดธุรกิจบัญชีอะไรประมาณเนี้ยมันก็เลยความชอบตรงนี้ด้วย
อืม อืม
ก็เลยอยากมาทำร้านทองเพราะร้านทองมันเกี่ยวข้องกับพวกนี้ทั้งหมดเลยไม่ว่าเรื่องการขายอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะมาทำตรงนี้ใช่แล้วก็ร้านทองมันก็เป็นธุรกิจครอบครัวเนาะที่ทำมาตั้งแต่รุ่นอาม่าแล้วก็มารุ่นแม่แล้วก็รุ่นเรา
อืม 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 อืมอ่า
เราก็เลยอยากจะสานต่อให้มันพัฒนาให้มันดีขึ้นก็เลยอยากจะมาทำร้านทองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือร้านทองสมัยเนี้ยมันก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วมีการขายออนไลน์อะไรเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนรุ่นใหม่
อืม อืม อืม
เราก็เลยอยากจะมาพัฒนาให้ร้านทองมันดูทันสมัยมากขึ้นร้านทองของเราเป็นที่รู้จักในวงกว้าง
อืมเออใช่เราเป็นรุ่นที่สามก็พยายามพัฒนาให้มันดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน